สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เล็กจะมาแบ่งปัน วิธีขยายพันธุ์เสาวรสนะคะ เสาวรสเป็นลูกยังไงบางคนอาจจะไม่เคยกินนะคะ นี่เสาวรสเป็นลูกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกแบบนี้ อันนี้คุณป้าให้มานะคะ ป้าปลูกไว้เยอะเลย คุณป้าให้มา รสชาติหวาน หวานมากนะคะ วิธีขยายพันธุ์ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้คือได้ขยายพันธุ์ไว้แล้วนะคะ คือก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ไม่เคยทำคุณป้าบอกว่าใช้เมล็ดหว่านลงไปก็หว่านลงก็ได้อย่างที่เห็นนี่นะคะ แต่ว่าใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน เดือนกว่าๆนะคะ กว่าจะออกมาให้เราเห็นแบบนี้ แต่ก็คุ้มนะคะ ดูสิคะ สวย ทีนี้ก็จะมาดูวิธีการ เนี่ยค่ะ ลูกนี้เสาวรส คือลูกนี้ชิมดูแล้วหวาน ดูสิคะ ลูกสมบูรณ์มาก จะออกสีส้มๆอมชมพูนะคะ มีรสชาติหวานมาก ลูกนี้ก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ นี่ก็เตรียมดิน เราเตรียมดินไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงดำ ได้ดินแล้วก็รดให้ชุ่มนะคะ รดให้ชุ่มก่อน นี่นะคะ อันนี้ใช้กรรไกรจิ้มลง กรรไกรตัวนี้พังแล้วนะคะ ก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อ ก็เอาเมล็ดออกมานะคะ ทีละเมล็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปเลย ใช้กรรไกรช่วยนิดนึงเจาะรูนะคะ เจาะรู คือ เวลาเรากินเสาวรสนะคะ ก็คือ เราแบ่งออกมาอย่างนี้นะคะ ปอกออกมาเป็นลูกอย่างนี้ แล้วก็โรยเกลือนิดนึง แล้วก็เอาช้อนตักกิน รสชาติอร่อยมากนะคะ ใครง่วงๆนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ แก้ง่วงได้ดีมากนะคะ แต่บางคนก็จะไม่ชอบกลิ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเสาวรสลองไปอ่านดูนะคะ คุณประโยชน์เยอะมาก เราก็ใช้หยอดลงไปทีละเมล็ดนะคะ นี่ เพราะว่าพี่สาวบอกว่าอันนี้ อันนี้คือเล็กแบบเอาลงไปทีละเยอะๆเลย มันก็จะออกมาเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะคะ เวลาแยกออกมันก็จะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปลูกทีมาทีละเมล็ดจะดีกว่านะคะ ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะกว่าจะงอกออกมาแต่เราก็ รดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ ปลูกไว้จนลืมเลยค่ะ นี่ บางทีก็หยอดไปสองเมล็ดนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม แค่นี้นะคะ ก็ ตั้งทิ้งไว้